สำหรับวันนี้มาชมเหรียญลาภผลพูนทวีนะครับ ของหลวงปู่แผ้วปวโรอีกเช่นเคยนะครับ ก็เหรียญรุ่นนี้ที่ผมได้มาก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ มาพร้อมกล่องพลาสติกนะครับ ด้านในก็จะเป็นกำมะหยี่สีแดง องค์พระก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นห่วงตันนะครับ แล้วก็บริเวณด้านบนก็จะปั๊มนูน งานทำบุญฉลองกุฏิอนุสรณ์อายุ เก้าสิบแปด ปี สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนูนนะครับ พื้นนูนนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ บริเวณตรงกลางก็จะเป็นใบหน้า อ่า ขออภัยนะครับ บริเวณตรงกลางก็จะเป็นรูปหลวงปู่เต็มองค์นะครับ ด้านล่างก็จะระบุว่าหลวงปู่แผ้วปวโรมาชมด้านหลังนะครับ ลาภผลพูนทวี แล้วก็พิเศษบริเวณตรงกลางเหรียญก็จะเป็นยันสวนนะครับ ก็เป็นยันประจำตัวหลวงปู่นะครับ พื้นเหรียญก็จะเป็นลายขนแมวนะครับ อยู่เต็มองค์พระนะครับแล้วก็มีตอกโค้ดนะครับ เป็นผอผึ้ง แล้วก็เป็นยันตวัดขึ้นไปด้านบนนะครับ วัดรางหมัน อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม สำหรับเหรียญ ลาภผลพูนทวีนะครับรุ่นนี้ก็ สำหรับเนื้อทองแดงมีการจัดสร้างทั้งหมด แปดพัน เหรียญนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะ แล้วก็ ตอนที่เปิดใบสั่งจองนะครับก็ราคาห้าร้อยบาทนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ก็ราคาขยับนะครับณปัจจุบันก็เช่าหากันอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญ ลาภผล พูนทวีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอเปิดราคาเหรียญองค์นี้เลยละกันนะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่แปดร้อยบาทนะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่แปดร้อยบาทรวมค่าจัดส่งนะครับ ผมมีให้เหรียญเดียวนะครับ เหลือองค์เดียวนะ อ่ามีพร้อมกล่องประมาณนี้นะครับ ก็ ท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามหรือว่าพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ